ในตอนนี้ บรบวนแล้ว แนวใดๆ ก็ได้ว่า เทศน์ฉลองศรัทธา คณะญาติพี่น้องผู้มาล้อมว่ารับฟัง ละยังแต่ตอนท้ายท้าย วิญญาณสร้างอำนวยพร ละเอิ้นเอาขวัญลูกหลานเจ้าภาพงานวันนี้ มีศรัทธาหนักแน่น บ่คลอนแคลนดอกไหวหวั่นเป็นน่าอัศจรรย์นะ จั่งว่าพี่น้องและน้องได้มาพร้อม ว่าพร่ำมวลเอ้ยนะ จั่งแม่นดีเลิศล้วนในส่วนทางกุศล ละแม่บัวทอง พ่อแสงจันทร์เอ้ย พ่อบุญอยู่ แม่สมบูรณ์เอ้ย นะ ให้เกิดผลมหาศาล พอกพูนดอกคุณคำนะ ละนำเอาดวงวิญญาณเจ้า แม่บัวพันธุ์กล้วยทอง ผู้ตายนั้นไปสันสี อยู่สุขาวดี มีแต่ของทิพย์ล้วน เป็นมวลข้าวเครื่องกิน รักษาศีลกินทาน เพิ่นส่งบุญหนุนค้ำ ให้ส่งน้ำวิญญาณเจ้า แม่บัวพันธุ์ผู้ตาย อย่าได้มาเป็นห่วง เนาะเป็นห่วง แม่เอ๋ย แม่ปัญหาหยังทั้งปวง ลูกหลานน้อสิคอยแก้ แม่เจ้าอย่าห่วงใย ไปสาเด้อ แม่บัวพันธุ์เอ้ย ไปซะเด้อ ต่อจากนี้ คงเหลือแต่ความหลังโนแม่ลูก ความดียังอยู่ในใจ สิบ่ลืมลงได้ แม่ตายไปก็คงกายแต่เพียงร่าง คำสั่งสอนลูกจำจื่อ ถือว่าเทพอยู่ฟ้า มาเอาเจ้าเต้าคืน เหลียวเห็นบ่อนเคยยืน คำที่แม่นั้นเคยเว้า หม่องแม่เจ้าเคยนอน แม่บัวพันธุ์เอ้ย หม่องแม่เจ้าเคยนอน ก็คงยังแต่ภาพถ่าย โนภาพถ่าย ขอวิญญาณแม่สบาย ถึงสวรรค์ชั้นฟ้า วิมานกว้าง อย่าห่วงหลัง โอ้ ว่าไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น เราทุกคนก็ต้องตาย กลายเป็นผี จะร่ำรวยยากจนหรือมั่งมี ดับชีวีหมดมวยมรณา โอ้ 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 แม่บัวพันธุ์สิไปแล้วเด้อลูกเต้า ให้เจ้าฮักแพงกันคำเอ่ย มีแนวใดให้ไขจา อย่าสุภาโลเว้า แม่ตายไปแล้ว พี่ฮักน้อง น้องฮักพี่ ลูกคำเอ๋ย ลูกคำเอ๋ย สร้างคุณงามความดี ให้ทำบุญหยาดน้ำอุทิศให้แม่ผู้ตาย ว่าสาธุ สาธุเด้อ สาธุเด้อ บุญพลาทานสร้าง ขอให้ดวงวิญญาณแม่บัวพันธุ์กรวยทอง ให้สุขยิ่ง แม่เอ๋ยแม่ สาธุเด้อ ขึ้นสวรรค์ทอง ไปยงยง ไปยงยง พ้นละเด้อแม่เอ๋ย อย่ามีเศร้านะ ว่าก้าวมองใสห้อง
บัดนี้โยมแม่เอาฝ้ายแจกกันเด้อ ผู้ละสี่เส้น บัดฮอดยามผูกละสิบอกเด้อแม่เด้อ อย่าฟ้าวลุกเด้อ แจกกันผู้ละสี่เส้น เอาละในตอนนี้ พอแต่จบครบถ้วนประมวลก่อนสิอ่าน ส่งดวงวิญญาณแม่เฮาเสร็จเรียบร้อย ตัวข่อยสิเอิ้นขวัญ แล้วจั่งว่าเอิ้นเอาขวัญพ่อบุญอยู่ แม่บัวทอง แม่สมบูรณ์ พ่อแสงจันทร์ ว่ามาเยือ ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปตกน้ำก็ให้พากันออก ขวัญเจ้าไปตกหม้อก็ให้พากันลุก ขวัญเจ้าไปตกฮูก็ให้พากันพ้น ขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่ซนน้ำห้วยแก้มปัว ขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่ฮูแก้มกบแก้มเขียด ขวัญเจ้าอย่าได้ไปเครียดให้แก่ผีพราหมณ์ พาได้งามให้ท่านแก่พราหมณ์เฒ่า เข้าดงได้เดินทางไกลลำบาก ไปส่งสากผีพราหมณ์ คันน้ำหักเต็งบ่า ล้มขุบขัวกลางไพร คอยอดไปเถิงป่าสา เพศผีพราหมณ์ กลางไพรหิมเวศ ไกลเล่าเขตแดนดง กลางดงดอนลับหลัง ถ้ำฝั่งน้ำเพียงคอ กะยอหลวงพราหมณ์ไปฮอดฝั่งก้นขี้ทางเสสวน กะให้พากันว่ามาเยือ ขวัญเอ๋ย เอิ้นเอาขวัญเจ้าภาพเฮาเด้อแม่เด้อ
มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญฮ้ายให้แล่นหนี ขวัญดีให้แล่นมาเด้อ
แล้วจั่งว่าขวัญพ่อบุญอยู่ แม่บัวทอง แม่สมบูรณ์ พ่อแสงจันทร์ข่อยนี่แล้ว คันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนสี่มันสิตีเจ้าแล้ว คันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนห้ามันสิฆ่าเจ้าแล้ว คันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนห้าเมษาต้นปีใหม่ แสงพระอาทิตย์แฮงไหม้แมงไม้แฮงตอม ฝูงนกน้อยเกะกางสร้างกา เขากะพากันมางำล้อม อ้อมอ้อมอูละอุกอู โตเวฮ้องหำ เขากะพากันฮ้องหำให้เสียง ก้องว่าโตเว โตเว ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ลุกผูกแขนเด้อแม่เด้อ บัดนี้เด้อ ขวัญพ่อบุญอยู่ แม่บัวทอง แม่สมบูรณ์ พ่อแสงจันทร์ ว่ามาเยอะ ให้เจ้ามากินปิ้งปลาบึกโตทอคอมา ให้เจ้ามากินปิ้งปลาปากละโตทอหัวเฮือ ให้เจ้ามากินปิ้งปลาเสือละโตทอแผ่นแป้น ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย คันขวัญเจ้าบ่มาบาดว่าฮอดเดือน ลงมาผูก ลุกมาผูกพระก่อนแม่ เส้นสุดท้ายจังผูกกัน คันขวัญเจ้าบ่มาบาดว่าฮอดเดือนหก ฝนตกลงมาจนจน ขวัญเจ้าภาพเจ้าสิไปอยู่ส้นศาลาเฮือนใต้ปองลอ ไผเด้นอสิมาป้อนข้าวปลาปิ้งป้อนใส่มือ ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย ขวัญเอ๋ย น้ำเพียงอึกกะให้เจ้าคอยยัง บัดว่าน้ำเพียงฟังกะให้เจ้าคอยลอย น้ำท่วมภูท่วมผา ให้เจ้าขี่เฮือไม้งิ้ว บัดว่าลมพัดมาหิ้วหิ้ว ขวัญเจ้าให้คอยพาย ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ฮอดกลางไฮ่อย่าได้ส้นป่าคา ฮอดกลางนาอย่าได้ส้นป่าเขา ฮอดเงาไม้อย่าได้ทอดหลังนอน มา มาทอนเจ้าอย่าได้ส้นทาน เจ้าอย่าได้ย้านเปรตผีพราหมณ์ ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ขวัญแข้งกะให้มาอยู่แข้ง นาลีลุดลีลา ขวัญขา ก็ให้เจ้ามาอยู่คานะลิลุลิลาย ให้เจ้ามาทางขวัญเที่ยวกลางคืนนำนำ ให้เจ้ามาทางขวัญเที่ยวกลางค่ำเนียเนีย ให้เจ้ามาอยู่เฮือนเสาแก่น ให้เจ้ามาอยู่แทนหลังเพ็ง ให้เจ้ามาอยู่เต็งอูแก้ว มีทั้งสาดผืนกว้างปูนอน หมอนมูลหัวไหล่ซ้อนเสื่อ ปักพื้นเหนือหัวแดง ไม้ลำแป้งปักริ้วประดับแก้วอยู่ดี มีสีใสบ่เศร้า อยู่ทางเจ้าเนานอน ฝนสิตกเจ้าก็อย่าได้ดุงไปหน้า ฟ้าสิฮ้องเจ้าก็อย่าได้ดุงไปไกล ขวัญก่อนเช้าเจ้าต้องไปขี้ไฟ ลุกแต่ป่ามาเฮือน ลุกแต่สวนมาบ้าน ขวัญเจ้าขี้คร้านแน่นอนอยู่มีแฮง เขียงแข็งปงเป็นหากประดับแก้วอยู่ดี กะฮอกปงเป็นเขา ขวัญเจ้าอย่าได้หนี หมากนาวหวานดังน้ำตาลอ้อย ขวัญเจ้าอย่าได้หนี บาดว่าขวัญเกศเกล้า ให้เจ้าใส่กระจุมคำ กระจุมคำว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ว่าดังนั้นแล้วให้เจ้าบาย เอาฝ้ายแก้วมงคล ปนความดีดูอาจ ผูกแขนลาดแขนหลานว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย ไปฝ้ายเส้นที่สี่ ไผยังเหลือก็ผูกให้กันเด้อ ผูกเบื้องซ้ายก็ให้ขวัญเจ้ามา ผูกเบื้องขวาก็ให้ขวัญเจ้าอยู่ ตั้งแต่นี้เมือหน้า ให้เจ้ามีอายุยืนยาวอย่าได้สั้น มั่นให้เจ้ามั่นปานงามเขากวาง มั่นให้เจ้ามั่นปานคางหมูเถื่อน มั่นให้เจ้ามั่นปานเครื่องสร้างโฮง มั่นให้เจ้ามั่นปานโป่งสร้างหล่อ มั่นให้เจ้ามั่นปานก้อนหินแดง มั่นให้เจ้ามั่นปานแผ่นหินด้าน ใหญ่เพียงคออย่าได้หัก ใหญ่เพียงหลักอย่าได้โค่น อย่าได้หม่นเหมือนตอง อย่าได้หมองเหมือนเถ้า อย่าได้เฒ่าเสียสี ให้เจ้าภาพพร้อมด้วยญาติโยมมาฟังเทศน์ในมื้อนี้ ให้มีแต่อายุวรรณะสุขาพละ อายุยืนยาวฮอดฮ้อย แก่หลานน้อย ทุกตนทุกคนทวันเทอญ
สาธุ ว่าละเด้อ นี่ละพ่อแม่เอ๋ย เทศนาดอกสุดสาว ขอเซาที่ไว้นี่ก่อน จบกระบวนเทศน์แล้ว หลานน้อยสิต่าวเมือ นะ ให้โยมคิดดอกอ้าวเอื้อแน่เด้อเมื่อยามกลับ สิขอลาเด้อครับ พระเถระหรือเณรน้อย ไผได้ฟังธรรมข่อย จงว่าพ้อยอย่าฟ้าวจ่ม อย่าฟ้าวขมเคียดแค้นเคืองข่อย ได้ว่าก่อนนะ บ่อนน้ำนาแม่นบักมีดน้ำที กะงวดเลียเพียพอแฮงเจ้าหัวล้านผู้แสดงวันนี้ จีวรเหลืองดอกผืนผ้าปานฝนน้ำดอกน้ำเหือ สาดมาเห็นด้ามเถื่อ แม่เอ๋ย พ่อเอ๋ย อย่าเสียวให้ลมเป็นสมเด้อหมู่โยมนะ ละเนียมสิไกลจากอมขมสิห่างละหวานนะ ขันสิไหลละจองบอกวอสิละวำ ตาเอ้ย ตาดำละตาธรรม ตาคำละตาตี จากกะจันเมงอี เสียงชะนีดอกคำห้องสิลาง่วง ว่าริงเลมนะ ละคือจังบ้านสาวเอสิไกลจากหนองแปน บ้านวังแคนลาวังวนบุงหวายสิลาคอ บ้านสีออสิได้ลาดอกบ้านหวาน หนองพิมานลาบ้านมี โอ้ยเด้หนอ ชาวบ้านแก้งดงขี สิได้ไกลจากบ้านว่าน้ามองสิห่างหนอง คือกระโดนกกห้องสิไกลจากกนแดง ดอกยายเอ้ย อิ่มนะ เสียงสุริลงลับเสียงโลกากวง สงทางปวงสิได้ลาดอกผืนผ้า ออกพรรษา ผู้สาวมาเอิ้น หลวงพี่บวงศิลากีบกี้สีแหล สิหางแดงนะ ละคือจังไม้บักคาแลงกุกบักแดงศิลาดวง องค์สิไลลาฟาน มังเมยศิลาเกย คือจังตาวดอกเตยต้นศิลาไก่ไม้ไข่นน บุญเอ้ย มาบ่เป็น จังบุญสิได้พรากเด้อหมู่เจ้า มาฟังเทศน์งานแม่บัวพันธุ์กล้วยทอง บ้านหนองผือ สร้างปี ศีขรภูมิข่อยนี้ เสียลองแล้ว ก่อนลัน ศรัทธาโยม สาธุ